อี พี หนึ่งหนึ่งศูนย์นะคะ อันนี้ก็จะเป็น อี พี ตอนนี้นะคะ จะเป็น อี พี ตองหนึ่งนะคะ เอ่อ ตัวนี้ขอทวนอีกเรื่องหนึ่งก่อนคำสั่งที่เราตัวนี้นะคะ ปกติถ้าเป็น ถ้าเป็นตัว demo นะคะ เราจะไม่สามารถ อันนี้เดี๋ยวจะทำให้ดูนะคะ ปกติเราคลิกคำสั่งมันต้องได้เลยนะคะ อันนี้เนี่ย คำสั่งที่อยู่ในตัว demo ตัวนี้นะคะ เราจะเราจะทำได้แค่อย่างเดียวคือตัว นี้ห้านี้สิบ จะทำให้มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรเอ่อ เหมือนกับการการแทรกส่วนหรือการหักจีบสักอย่างหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ อย่างนี้นะคะคำสั่งตัวนี้เราก็จะคลิก อันนี้นะเป็นคือตำแหน่งที่เราต้องการแยก ถ้าเราคลิกจากตรงนี้นี่ก็คือจะแยกไปข้างบนนะคะ ถ้าเราจะคลิกแนวตั้งก็จะแยกเป็นแนวนอนนะคะ คลิก อันนี้ก็คืออยู่ที่ แยกนะคะ เช่นเราเอานี้หนึ่งอันนี้สองนะคะ มันก็จะแยกเห็นไหมคะ ถ้าเราวาดตรงนี้ เราก็จะเห็นเส้นที่มันไม่เท่ากันเห็นไหมคะ แต่ถ้าเป็นตัว คีย์ที่ลูกค้าใช้นะคะบังเอิญได้ได้คีย์ลูกค้ามาวันนี้ นะคะเราจะเอา เคลียร์ นี่นะคะ เราคลิกพื้นที่ว่างๆเลยคลิกเห็นไหมคะ มันจะขึ้นมาเป็นตัวระบาย แล้วเราก็ระบุว่าเราต้องการให้ความกว้างเท่าไหร่ เห็นไหมคะ ระบายลักษณะแบบไหน อันนี้นะคะ แล้วเราก็ตอบตกลงก็จะได้มาเป็นแบบนี้ หรือ Ctrl H สร้างสี่เหลี่ยมขึ้นมานะคะ เราเอาตัวนี้สองนี้สิบ ไหน อืมเอาลงมาแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะสังเกตไหมคะว่ามันมีสีโปะมันมีสีทึบได้ได้ด้วยนะคะ สีทึบจะอยู่ที่ ที่เราคลิกทำงาน ถ้าเราคลิกชิ้นนี้ทำงาน สีทึบจะอยู่ตรงนี้ แต่ถ้าเป็นตัว demo เนี่ยนะคะ มันคลิกคลิกชิ้นไหนก็แล้วแต่ ก็จะเป็นสีโปร่งทั้งคู่ ให้สังเกตแค่สีรอบนอกนี่นะคะ สีรอบนอกจะเป็นสีเขียว สีม่วง สีม่วงคือเป็นสีที่ลอยอยู่นะคะ นี่ จะเป็นลักษณะนี้ก็นี่คือข้อแตกต่างกัน เรามาดูตัวนี้กันนะคะ ไอตัวระบายตัวนี้ก็คือถ้าเป็นตัวคีย์นะคะ เป็นคีย์เนี่ย เราก็สามารถทำเส้นระบายตรงนี้ได้เลย ก็คือเราสามารถคลิกพื้นที่ว่างๆ แล้วคลิกได้เลยนะคะ ระบุออกมามันก็จะได้ตัวหอยโข่งตัวนี้ ตัวระบายนะคะ แต่ถ้าเราคลิกกับวัตถุ มันก็จะเป็นการแยกส่วน ซึ่งคำสั่งอันนี้เนี่ยคำสั่งแยกส่วนตรงนี้จะมีเฉพาะใน Key Demo แต่ตัวระบายจะไม่มีนะคะ อ่าก็เลยอยากอธิบายตรงนี้ให้ฟังนิดนึง ตัวต่อมานะคะอ่ะเดี๋ยวก่อนก่อนตรงนี้เราก็จะมา grading ให้เรียบร้อยนะคะ นี่นะคะสลับจึ๊บจึ๊บเส้นอก เส้นอกเราเอาอยู่แนวนี้ อกเอาสัก ลบสองจุดห้าสี่ เท่ากัน นี่ เราก็คุม ลบสองจุดห้าสี่ นี้นะคะ อ่าจะเป็นลักษณะนี้นะ ต่อมาเราก็ เดี๋ยวนี้มีมีกระดุมไหมเอ่ยอ่ามีกระดุมนะคะยังมีตำแหน่งรังกระดุมอยู่ แต่นี้ไม่ค่อยชัด เอาตัวที่ชัดหน่อย นี่ตัวนี้ตัวที่ชัดหน่อยนะคะ ทำงานนี้ชิ้นเดียวกดอ่านี่นะ หรือเอาตัวนี้จะได้ไม่เกะกะอย่างนี้นะคะเอาเกณฑ์ภาพให้ถูกต้อง อืม เราก็จะได้เห็นแบบ อันนี้จุดห้า ค่ะ ลากอันนี้มา หนึ่ง คุมอันนี้มา สอง นี่นี่ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะนี้ กระดุมเรายังไม่มีกระดุมทำกระดุมสักหน่อยหนึ่ง อันนี้ไม่ใช่ นะคะ คลิก เราบอกว่าเอาเข้าไปสักหนึ่งเซน ช่องไฟ ลบ สิบนะคะ ช่องไฟอันต่อไปก็สิบเอาสักห้าเมตร ตกลงเป็นอย่างนี้นะคะ ต่อมาเราก็มาคลิกคำสั่งตัวนี้นะคะ คลิกที่ มีค่า grading ก่อน คลิกตำแหน่งกระดุมนะคะคลิกตำแหน่งกระดุมอย่างนี้เสร็จแล้วเราก็ นี่นะคะเราคลิกตำแหน่งกระดุม จากนั้นเราก็มาคลิก Copy ค่าเกรดนะคะ เป็นอย่างนี้เอาใหม่ ว่าตรงนี้เอาใหม่นะคะคลิกคำสั่ง เป็นอย่างนี้ จากนั้น เราก็คลิกคำสั่ง นะคะก็จะมีก็จะเฉลี่ยเรื่องกระดุมมาให้ตรงนี้นะคะ นี่ก็มีอันนี้คือคำสั่งเฉลี่ยกระดุมนะคะ ต่อมาเราจะมามาเคลียร์คำสั่งนี้กันต่ออีกนิดนึงปรับเส้น grading ตรงนี้นะคะเพราะว่าเมื่อ อี พี หนึ่งหนึ่งศูนย์ ไป ยังด้วยเวลาจำกัดก็เลยยังไม่ได้ทำอะไรได้เต็มที่นะคะ เราบอกเขาว่าอย่างนี้นะ เราคลิก มาถึงตรงนี้ นี่นะคะ แล้วเราก็อยากจะปรับ ปรับเส้นไหล เลือกตรงนี้ ดู เลื่อนมาที่ ฉาก เลือกนี้นะคะ ดู ไม่ไม่ทราบว่าเป็นเงื่อนไขของตัว ตัว Key Demo หรือเปล่านะคะลองเลื่อนมาดู แล้วเราอยากให้อันนี้ตอนนี้มันหนึ่งเซนเนาะ เราลอง ลองเปลี่ยนตรงไซส์เล็กให้เป็นจุดห้า ค่ะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวหัวข้อนี้ จะทำมาให้แบบชัดๆเฉพาะเฉพาะหัวข้อนี้เลยนะคะตอนนี้เราค้างกันที่หัวข้อปรับเส้น grading นะคะเพื่อการไม่ไม่ไม่เสียเวลาเราจะได้ไปเรียนหัวข้อต่อไปนะคะ อ่าตัวต่อมาคือตัวนี้วงกลม มันเป็นการสร้างวงกลมในในชิ้นงานถามว่าสร้างเพื่ออะไรก็คืออาจจะเป็นตำแหน่งเจาะ เพื่อที่จะไปส่งชิ้นปักหรือตำแหน่งเขาเรียกว่าอะไรโลโก้อันนี้เนี่ยเราไม่สามารถเอาภาพมาแปะได้เนาะเราก็จะสร้างตำแหน่งว่าโลโก้อันนี้ที่มีการเจาะตรงเนี้ยที่จะเอาไปปักเนี่ย บริเวณเนี้ยค่ะ มันมีรัศมีกว้างที่เท่าไหร่เราก็ระบุไป เนี่ยคือก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะก็คือสร้าง สร้าง รูปวงกลมในชิ้นงานนะคะ ส่วนตัวนี้ตัวไม้ครึ่งวงกลมเนี่ยเป็นตัวเช็คว่ามุมตัวเนี้ยกี่องศา ส่วนมาก เราจะแค่เช็คเฉยๆอะค่ะไม่ค่อยได้เข้าไปแก้ไขอย่างเงี้ยค่ะนะคะเพราะบ้านเราไม่ได้ถูกฝึกมาหรือเรียนรู้มาเกี่ยวกับเรื่ององศาแต่ละไซส์ตรงนี้แต่ถ้าเราต้องการแก้ไขเราก็เข้าไป modify ตรงนี้นะคะ แล้วเราก็แก้ไขเองว่าแต่ละองศาเราอยาก fix ไว้ที่จุดไหน start point ก็คือจุดนี้เป็นจุดแรกที่เราคลิก นะคะเลื่อนมาหาตัวนี้นี่คือเป็นจุด end point นะคะก็อยู่ที่ว่าเราระบุจุดที่เราต้องการนะคะอ่ะเราลองดูสมมุติตัวนี้เราอยากได้เก้า เก้าถ้วน นะคะ เป็นแนวนอนไม่ใช่แนวตั้งเห็นไหมคะมันจะมีสองมุมว่าปรับมุมไหนบ้างลองตกลงดูนะคะ สังเกตไหมคะ มุมก็จะเปลี่ยนไปตรงนี้ นี่เป็นอย่างนี้นะคะอันนี้เป็นตัว ตัวตัวลักษณะใช้งานลักษณะแบบนี้เราจะเช็คเรื่อง องศามากกว่ามุมของมัน อ่าตัวต่อมาตัวนี้ก็คือการสร้างอ่าเดี๋ยวปิดเส้น grading ก่อนนะคะปิดเส้น grading ก็คือปิดเปิดด้วย เอฟ สี่ นะตัวนี้คือเป็นตัวลดจุดลดปริมาณลดหรือเพิ่มปริมาณจุด หรือสร้างตำแหน่ง บนเส้นที่เราต้องการนะคะอ่าตัวนี้เราอยากได้ ห้าเซน นี่นะคะแล้วก็ตกลงมันก็จะห้าเซนลองเช็คดูว่าห้าเซนไหม ห้าเซนใช่ไหมคะ ห้าจุดเจ็ด อืมห้าเซนเพราะว่าเราเราคลิกไซส์ M อย่างเดียวเราไม่ได้เอาไซส์อื่นนะ ต้องการลบจุด นี่นะคะ ตัวนี้ก็เปลี่ยนประเภทเส้นแล้วก็เลือกเส้นภายในอย่างเช่นตัวนี้เราอยากได้เส้นทึบนะคะก็คลิก อ้าวตัวนี้ไม่ยอม เพราะว่ามันเป็นคำสั่งเดี๋ยวลองดูอันนี้นะคะ ลองตัววาดดู นี่สังเกตนะคะสีที่แตกต่างกัน สีเขียวอันนี้จะเท่ากับโครง สีตรงม่วงๆเห็นไหมคะมันจะเป็นตามสีนี้ สีพวกเนี้ย พวกเอ่อพวกเนี้ยมันจะบ่งชี้ว่าเราใช้คำสั่งสร้างเช่นวงกลมเนี่ยเราไม่ได้วาดเองใช้คำสั่งสร้างนะคะกระดุมก็ใช้คำสั่งสร้างแต่การวาดที่เป็นสีเขียวคือเราวาดด้วยแมนนวลคือใช้มือเนี่ยวาดนะคะเราลองมาเปลี่ยนประเภทเส้น แล้วก็เลือกนะคะ คลิกเห็นไหมคะก็จะเปลี่ยนได้มีคำที่เราใช้คำสั่งเฉพาะทางเท่านั้นที่เปลี่ยนเปลี่ยนประเภทเส้นไม่ได้นะคะ อันนี้ ก็จะเป็นลักษณะการใช้งานของตัว ตัว Winda นะคะทั้งหมดเลยเดี๋ยว อี พี หน้าเราจะมาเรียนฟังก์ชันที่เป็นเมนูอักษรนะคะก็จะ ค่อนข้างจะเยอะนิดนึงนะคะตรงนี้แล้วก็มีบางคำสั่งที่ ดีกว่าที่เป็น palette ตรงนี้เราจะเรียก palette นะคะ ส่วนมากเราจะเรียก palette นี้ก็จะแบ่งเป็นเมนูอักษร เมนูรูป แล้วก็ palette palette จะแยกเป็นสองหมวด คือหมวดสเก็ตกับชิ้นนี่นะคะ เราก็จะมีเมื่อเดี๋ยวเสร็จตรง การใช้งานในตัว pattern แล้ว เราก็จะไปดูการใช้งานของตัว marker นะคะ